กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยกับเกม Yulgang นั่นเองครับ อันนี้ Yulgang PC นะฮะ ก็สรุปสั้นๆตามภาพนี้เลยครับผม อาชีพใหม่มาแล้วเซิร์ฟใหม่ก็มาตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นในเซิร์ฟใหม่กันพร้อมกับอาชีพใหม่นะฮะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับก็ไปสมัครID กันก่อนนะ ใครที่ลืม ID ไปแล้ว หรือว่าไม่เคยเล่นเลย แล้วอยากเล่นอยากจะสัมผัสความคลาสสิกนะฮะก็จัดไปนะครับ ซึ่งผมจะเล่นเซิร์ฟใหม่พูดไปแล้วใช่ไหมเพราะว่ามีกิจกรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่องกิจกรรมเดี๋ยวว่ากันอีกทีกัน แนะนำมาเล่นเซิร์ฟใหม่ไปก่อนนะครับสำหรับอาชีพที่ผมจะเล่นก็พูดไปแล้วนะครับ ว่าจะเล่นมิโกะนั่นเองนะครับ เป็นอาชีพลำดับที่ 13 ที่เข้ามาใน Yulgang นะฮะซึ่งจุดเด่นของเขาคือเป็นนักเวทสายบู๊ตัวแรกของเกมนะครับ ซึ่งมีทั้งการโจมตีเดี่ยวหมู่มีทั้ง buff แล้วก็ debuff อะไรจะโกงขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นบรรยากาศช่วงแรกเลยกันแล้วกันนะฮะโอเค สร้างตัวละครให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อด้วยนะฮะใส่ชื่อแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบด้วยนะครับ เข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศเก่าๆโคตรคิดถึงเลย เข้ามาในเกมอย่างแรกคือทำอะไรใส่ของก่อน <laughs> ใส่ของก่อน เฮ้ย แล้วมีอันนี้ด้วยนะ กล่องเติบโตนะฮะเลเวล 10 เดี๋ยวเปิดได้นะครับ แล้วก็มี costume ด้วยชุดลูกเจี๊ยบ เป็นไงล่ะ เอาทำ quest กันหน่อยเด้แม่นางจิน คุยรับภารกิจกันเลยก็แล้วกันนะครับ วิทยายุทธล้ำเลิศครับผม ก็กดตรงนี้แล้วก็ยืนยันยินยอมกันให้เรียบร้อยนะครับ รับ quest เสร็จแล้วนะครับ ดูภารกิจกด Ctrl Q ก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมวิทยายุทธล้ำเลิศนะครับ มีคำสั่งเดินเคลื่อนที่ด้วยนะ คือบาง quest เนี่ยเราสามารถกดแล้วมันก็จะเดินไปหา quest ที่เกี่ยวข้องได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเราก็กดแผนที่ก็ได้ เขาก็จะมีบอกว่าไปตรงไหนเห็นไหมครับ เนี่ยเขาให้ไปหาท่านประมุขใช่ไหม map ด้านขวาบนครับผมคลิกได้นะ บางทีมันอาจจะเล็กเกินไปเนี่ยเราก็ลองขยายครับ มันมีขยายอยู่เห็นไหมแล้วก็สามารถดูรายชื่อ monster ได้ด้วยเห็นไหมครับ ชิวๆกันไปอันนี้นะครับใครที่เล่นเป็นอยู่แล้วข้ามเลยก็ได้นะ อันนี้ผมมาแนะนำเฉยๆ บางคนลืมไปแล้วไง <laughs> ว่าเล่นยังไงนะครับ ผมก็คือหนึ่งในนั้นนะฮะ กว่าจะรื้อฟื้นความทรงจำได้ก็ใช้เวลาเล่นพักหนึ่งเหมือนกัน โอเคอ่ะส่ง quest ครับผม ยืนยันภารกิจ วิทยายุทธล้ำเลิศ เวลขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้กดยืนยันต่อไปนะฮะ quest ที่2ครับธรรมะและอธรรมนะครับ ยินยอมต่อเลยครับผม เสร็จแล้วเราก็เดินไปหาฝ่ายธรรมะนะครับ แล้วรู้สึกเดี๋ยวต้องไปหาฝ่ายอธรรมด้วยใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรก็ไปคุยทีละคนเลย ตอนนี้เรายังไม่มีปราณวิ่งเร็วนะฮะก็ต้องค่อยๆเดินกันไปนะครับ ระหว่างนี้ก็เสพบรรยากาศกันไปพลางๆนะฮะคิดถึงจึงกลับมาครับคลิปนี้ โอเคผู้คุมกฎขาวครับคุย กดยืนยันภารกิจนะครับนี่ไงธรรมะและอาธรรมครับผม เสร็จแล้ว Ctrl Q ขึ้นมาเช็ค quest อีกสักรอบหนึ่งนะครับก็กดเดินเคลื่อนที่ไปเลยครับเขาให้เราไปหาผู้คุมกฎดำใช่ไหม ระหว่างเดิน quest ครับถ้าเกิดมันนานเกินไปผมขอ warp เลยก็แล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาครับ เดินทางมาถึงแล้วก็ยืนยันภารกิจเหมือนเดิมครับเนี่ยนะ level up เป็นเวล4แล้วนะครับคราวนี้ก็ทำ quest ต่อได้แล้วเนาะแล้วมันก็มีอีก quest หนึ่งนะครับแลกสัญลักษณ์ครับก็รับไว้ก่อนกันละกัน โอเคครับจบครับผมเปิด quest ขึ้นมาต่อ Ctrl Q แล้วก็อันนี้เป็น quest ที่เรารับมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ทำเนาะเสร็จแล้วให้กดภารกิจที่สามารถรับได้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าภารกิจเกี่ยวกับกิจกรรมเนี่ยอื้อเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ขอเนื้อเรื่องไปก่อนกันแล้วกันครับตอนนี้เลเวล4แล้วครับก็จะสามารถรับอีก quest หนึ่งได้นะครับเอาล่ะอันนี้ให้เดินทางไปหาแม่นางจินครับกดเคลื่อนที่เหมือนเดิมนะครับได้เลยชิวๆเห็นไหมง่ายครับสมัยนี้เล่นง่ายแล้ว คุยกับแม่นางจินนะครับยืนยันภารกิจนะครับที่เลเวล4เนาะการใช้พลังงานครับก็กดยืนยันไปมีมังงะมังฮวาให้อ่านด้วยนะครับซึ่งมันมี2อันนะมีอีกอันหนึ่งคือก้าวสู่ยุทธภพใช่ไหม quest นี้สำคัญเหมือนกันนะครับก็รับไปให้เรียบร้อยนะครับมันจะให้เราไปสู้กับ monster แล้วใช่ไหม กด Ctrl Q เช็ค quest อีกสักรอบหนึ่งนะครับภารกิจที่ดำเนินอยู่นะครับก้าวสู่ยุทธภพนะครับก็กดเดินเคลื่อนที่ไปเนี่ยจะปรากฏว่าเขาจะกลับมาหาแม่นางจินนะครับไม่ได้เดินไปสู้กับกบยักษ์ให้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเปิดดูรายชื่อของ monster ก่อนแล้วก็คลิกพื้นที่นะครับเพื่อที่จะเดินไปฆ่า monster นะฮะไม่งั้นเนี่ยกดเดินอัตโนมัติมันก็จะกลับมาส่ง quest อย่างเดียวครับจะไม่เดินไปหามอนให้ สำหรับการต่อสู้ช่วงแรกไม่มีอะไรมากครับคลิกไปเลย2ทีแค่นี้แหละแล้วก็กบเนี่ยเราจะตีไปยันเลเวล10นู่นน่ะนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ชำนาญแล้วอาจจะไปตีจิ้งจอกก็ได้อะไรก็ได้คือช่วงแรกที่เราเพิ่งมาเล่นเลยของมันไม่ค่อยมีไงก็ตีกบยักษ์ไปก่อนครับเขาให้หาขากบเนี่ย5อันนะครับก็สังเกตตัวอักษรสีแดงให้ดีๆก็แล้วกันนะจังหวะนี้ก็ฆ่ากบกันยาวๆครับ เก็บขากบครบเรียบร้อยแล้วครับกลับมาหาแม่นางจินนะครับทำการส่ง quest ก้าวสู่ยุทธภพได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มันจะมีอีก quest หนึ่งการใช้พลังวิญญาณก่อนหน้านี้มันรับไม่ได้ใช่ไหมคราวนี้ก็คิดว่าน่าจะรับได้แล้วนะครับเรียบร้อยครับผมรับได้แล้วนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำต่อจากนี้เหรอเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยไปไว้ในช่องแรกนะครับและเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปตี monster 50 ตัวนะครับก็แนะนำให้ไปตีกับกบเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็อย่าลืมใส่ของด้วยนะถ้าเกิดอันไหนใส่ได้แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมต้องเวล5ก่อนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปตีกบก่อนนะครับแล้วก็จะต้องเก็บพลังงานลูกแก้วเนี่ยให้มันตันก่อนเนาะและเราจะได้มาทำ quest ต่อได้นะครับ
A few moments later.
เมื่อไปปราบ monster มาจนครบนะครับผลึกวิญญาณมันจะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับหน้าตากลายเป็นอย่างนี้นะครับก็กลับมาคุยกับแม่นางจินเหมือนเดิมครับผมยืนยันภารกิจส่ง quest กันไปเลย เห็นไหมคราวนี้ก็ level up เป็นเลเวล7แล้วนะครับ แล้วก็ตรงกระเป๋าของเราครับมันจะมีไอ้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราคลิกขวาใช้ได้นะมันจะมาติดอยู่ตรงนี้อ้าวเวรกรรมอ๋อลืมไปคุยกับแม่นางให้เสร็จก่อนนะครับมีภารกิจมาใหม่ไหมมีนะครับที่เลเวล7ให้ไปสู้กับจิ้งจอกนะครับโอเคก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวไปคุยสู้กับจิ้งจอกอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็มาส่ง quest ใหม่ได้นะครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวคลิกขวานี่ใหม่ โอเคมันจะมาติดอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ช่วงต้นครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปเก็บเวลทำ quest ให้ถึงเลเวล10ก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนอาชีพแล้วก็รับกล่อง bot ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีการ bot ด้วยนะเดี๋ยวพาไปทำครับผมโอเคครับเก็บเลเวลจนเลเวล10จนได้นะฮะแนะนำว่าเราควรมาเปลี่ยนอาชีพก่อนนะก็ให้เปิดเมนูข้อมูลตัวละครขึ้นมาครับอัปเกรดพลังปราณให้หมดก่อนนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะชอบพลังปราณที่เพิ่มความเสียหายนะครับก็แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่เราเลยนะผมเพิ่มไปเลยแล้วกัน จัดไปครับขั้น9ครับผมใช้ปราณครบเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อแล้วก็อีกอันนึงมันจะมีตัวของวิทยายุทธนะครับวิชา buff อย่าลืมกดเรียนด้วยนะมันจะมีปุ่มเรียนอยู่ข้างๆครับคือเหยียบลมเหินฟ้าเนี่ยสำคัญมากเพราะอะไรเพราะว่า เวลาเราเดินปกติแค่นี้ใช่ไหมครับพอเราใช้ skill เหยียบลมเหินฟ้าแล้วมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะนี่แหละครับก็คือควรเรียนไว้ครับจะได้ประหยัดเวลาในการเดิน quest นั่นเองครับเอาล่ะเสร็จแล้วเราก็มาหา NPC คนนี้ครับดูในแผนที่ก็ได้ผมเปิดไว้ใหญ่ๆจะได้มองเห็นชัดๆนะครับชัดเปล่าไม่รู้นะ ก็กดยืนยันภารกิจได้เลยครับเราจะทำรับ quest มิโกะกันครับเพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนอาชีพนั่นเองครับผม เสร็จแล้วนะเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราเดินทางไปที่ตรงประตูแห่งกาลเวลานะครับก็อยู่บริเวณด้านขวาล่างของเมืองนะครับเดินไปเลยครับผม เนี่ยพอมีปราณแล้วมันก็จะวิ่งปูดปูดแบบนี้นะครับ ค่อนข้างไวค่อนข้างไวนี่ไงเจอแล้วเห็นไหมครับ มาแล้วนะฮะก็ให้เราคุยกับประตูนะครับแล้วก็เลือกย้ายพื้นที่ภารกิจมิโกะนะครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนอาชีพมิโกะไงไปเลยโอ้โหพอ warp มาแล้วเสียงอย่างดังเลยครับผมเสียงร็อกมากๆครับ quest ไม่มีอะไรครับฆ่า monster ให้หมดครับผมมี3คนด้วยกันนะจัดมา ลุย ปั๊มยารัวๆปั๊มยารัวๆมาดิ สู้ได้ไหมเนี่ยสู้ได้นะผมปั๊มยารัวๆเลยยาที่เขาให้มาเนี่ยแหละไปไว้ที่ shortcut นะครับแล้วกดใช้นะ มันกดทีก็ขึ้นมา200เลยนะครับก็ต้องใช้อย่างนี้แหละของไม่มีให้ทำไงอ่ะ <laughs> ปั๊มยาปั๊มยาของก็ใส่หมดทุกสิ่งอย่างแล้ว สู้เว้ยสู้เว้ย ได้อยู่ได้อยู่อาจจะสู้นานนิดนึง
A few moments later.
โอเคครับ ชนะเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็กลับไปรับ quest กันต่อได้เลยนะฮะ ได้รับเงินมาด้วยนะครับ นี่คราวนี้เราได้รับหมื่นสลึงเลยนะฮะ เราจะได้ไปซื้อกล่องปล่อยบอทได้แล้วนะฮะ คือที่ผมมาเปลี่ยนอาชีพก่อนเพราะเหตุผลนี้แหละนะครับ เราไม่มีตังค์ไง เราเพิ่งมาเล่นนะ ถ้าเกิดเรามีตังค์เราอาจจะไปซื้อกล่องบอทก่อนก็ได้ โอเค กลับมาส่ง quest กัน ที่เดิมครับผม ยืนยัน เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราส่ง quest แล้วนะครับ เราก็สามารถอัปเกรด skill ประจำอาชีพเราได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเกรดครั้งต่อไปคือเลเวล 35 เนาะทีนี้นะฮะก็จะมีอีก quest หนึ่งขึ้นมาครับเขาจะอัปเกรดตัวคาถาให้กับเราครับ นี่ไง ก็เอาคาถาหยกให้เขาไปเลยครับ ยินยอมไปครับผม เสร็จแล้วครับเขาจะให้เราเดินไปด้านขวาบนเนาะเนี่ยโลดเหล็กไหลครับ เราจะได้เปลี่ยนอาวุธสักทีครับ อาวุธเมื่อกี้อาจจะยังไม่ work สักเท่าไหร่นะ เรายังอ่อนดอยอยู่นะฮะ มา นี่เลยถึงแล้วโอ้ยเดี๋ยวลืมกด skill ลมปานไม่เป็นไรเดินมาถึงแล้วล่ะ โอเคโลดเหล็กไหลครับผมผมลืมเลยเดี๋ยวเราต้องเปิดกระเป๋าขึ้นมาก่อนต้องเอาคาถาออกมาก่อนนะ เสร็จแล้วก็คุยกับเขาใหม่นะครับ คราวนี้เราก็ทำการเสริมพลัง item ครับเอาคาถาไปใส่นะแล้วมันจะมีข้อความเด้งขึ้นมาครับต้องการรับประสิทธิผลอัตราเสริมพลังสำเร็จเพิ่มขึ้น 5% หรือไม่นะครับอันนี้ไม่เอาแล้วกันนะมันต้องเติม cash นะฮะ แล้วคราวนี้ก็เอาหินเสริมพลังใส่เข้าไป โอเคตกลงเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ทำการเสริมพลังขั้นหนึ่งแล้วนะครับใช้ตังไป 5,000 ตำลึงเลยนะฮะโอเคเนี่ยแหละคือเงื่อนไขครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้รับคาถาที่มันแรงขึ้นนะครับเราก็ต้องมาทำการตีบวกก่อนนะครับเพราะ quest เขาบอกไว้นะว่าเราจะต้องส่งตัวคาถาที่มันตีบวก1ไปครับแต่คราวนี้เราก็ต้องกลับมาติดตั้งอุปกรณ์ก่อนนะถ้าไม่ติดตั้งเนี่ยมันก็ไม่ให้ส่ง quest นะครับก็นั่นแหละเขาเข้าออกออกถอดถอดใส่ใส่โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเย่ผ่านเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้คาถาอันใหม่มาไหนลองดูหน่อยซิว่า option มันเป็นยังไงบ้าง แรงกว่าเดิมเยอะ <laughs> แรงกว่าเดิมเยอะนะครับโอเคทีนี้นะฮะเราก็จะได้มารับกล่องบอทสักทีครับก็มาคุยกับเท่าพยากรณ์นะครับก็จะมีภารกิจนะครับที่เลเวล10กล่องเทพจุตินะซึ่งเขาเนี่ยจะขอเงิน 5,000 นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงิน 5,000 เนี่ยเราก็จะไม่ได้กล่องมานั่นเองนะครับเมื่อเราได้กล่องมาแล้วนะครับอย่าลืมคลิกขวานะครับอันนี้คือกดปุ๊บมันก็จะสามารถปล่อยบอทได้นะครับ7วันนะครับและถ้าเกิดหมดเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้ใหม่ในราคา 10,000 ตำลึงนะครับก็เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดีครับคลิกขวาเปิดเลยละกันนี่ครับบอทมาเรียบร้อยแล้วนะครับและก็คลิกขวาเพื่อใช้นะครับดูด้านบนเห็นไหมครับนี่มีการปรับแต่งด้วยนะครับว่าเราจะยังไงครับจะเน้นโจมตีเน้นฟื้นฟูนะฮะโจมตีเป็นยังไงขอบเขตเป็นยังไงแม่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเดี๋ยวเราลองไปปล่อยบอทจริงเลยก็แล้วกันครับเดี๋ยวปล่อยที่ หน้าเมืองก็แล้วกันนะฮะตรงไหนก็ได้เอาไป สำหรับวิธีการเปิดกล่องใช้เจ้าตัวบอทนะครับกดตัวนี้แหละมันก็ปล่อยบอทได้แล้วล่ะนะครับซึ่งมันจะมีเขียนคำอธิบายไว้ครับว่าอันนี้เป็นรูปแบบการโจมตีหรือฟื้นฟูนะครับถ้าเกิดใครที่เล่นเป็นสายโจมตีหรือหมอเนี่ยต้องบอกว่าโจมตีก่อนว่าโจมตีก็คือเอา skill โจมตีไว้ที่ F1 นะครับส่วนหมอเนี่ย skill รักษาก็ไว้ที่ F1 เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องมาเลือกตรงฟื้นฟูด้วยนะถ้าใครเป็นหมอ แล้วก็จะมีเรื่องของขอบเขตการโจมตีเห็นไหมครับมันจะมีวงสีเขียวบอก ก็แล้วแต่ว่าจะปรับแค่ไหนผมแนะนำว่าเปิดแบบให้มันโจมตีไกลๆเก็บของไกลๆแหละคือบางทีแบบมอนมันไปเกิดนอกวงมันก็ไม่ตีเห็นปะบางทีมันก็ตีมันก็ไม่ตีเพราะว่ามอนมันอยู่ไกลไปเพราะฉะนั้นก่อนปล่อยบอทเนี่ยเราจะต้องวางจุดให้ดีนั่นเองนะครับแล้วมันก็จะมีพวกไอเทมฟื้นฟูอะไรด้วยนะซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะฟื้นฟูเนี่ยเราต้องใส่ไอเทมเกี่ยวกับการฟื้นฟู HP เนี่ยไว้ที่ปุ่ม F2 หรือ F3 นะครับแล้วก็ฟื้นฟูปราณเนี่ยไว้ที่ F4 หรือ F5 นั่นเองถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปิดให้มันฟื้นฟูนะครับแล้วก็ตั้งได้ครับว่าเอ้ยถ้าเกิดเลือดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อาจจะมีการฟื้นฟูอะไรแบบเนี้ยพอเข้าใจไหม นั่นแหละอย่าลืมกดบันทึกทุกครั้งนะครับที่มีการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้บอทนะฮะ ก็นี่คือเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะไว้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งใต้คลิปนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมกันก่อนนะครับว่ามีเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลย ไล่ทีละกิจกรรมเลยกันแล้วกันนะครับเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับบุรพาหมื่นธารานะฮะก็ถึงวันที่3ธันวานะครับค่าประสบการณ์และค่าพิชิตเพิ่ม 200% เลยนะครับแล้วก็มีวิธีเก็บเลเวลติดจรวดด้วยไอเทม cash ด้วยเหรอใครสนใจก็คลิกไปดูเลยกันแล้วกันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต้อนรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับถึงวันที่7มกราคมครับมีเวลาอีกยาวไกลนะฮะเฉพาะ ID ที่สร้างตัวละครใหม่จะได้รับกล่องรางวัลการเติบโตก็เมื่อกี้น่าจะเห็นใช่ไหมที่ผมเปิด กระเป๋าให้ดูมันจะมีกล่องด้วยเมื่อเลเวล10ก็มาคลิกได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีพวกชุด costume ลูกจงลูกเจี๊ยบด้วยนะครับ กิจกรรมสนับสนุนอัตราความเติบโตครับผมถึง7มกราเช่นเดียวกันนะครับเฉพาะ ID ที่สร้างใหม่จะได้รับกล่องรางวัลเติบโตมันก็คืออันนี้ไม่ใช่เหรอมันก็คืออันนี้นะคืออันเดียวกันนะครับน่าจะเขียนเบิ้ลไม่เป็นไรนะฮะเสร็จแล้วอ๋อเข้าใจแล้วอันนี้เขาจะอธิบายเพิ่มนั่นเองครับว่ากล่องแต่ละเลเวลมันจะได้อะไรบ้างนะครับเนี่ยดูดิเพียบเลย ยาคุ้มจิตดินชั้นเลิศ 200% โอสถที่ปีศาจ 200% เห็นไหมครับมันก็แจกตั้งแต่เวล10แล้วก็เวล35ใช่ไหมเวล60เวล80เวล100คือเรียกได้ว่า สนับสนุนผู้เล่นใหม่แล้วก็เซิร์ฟใหม่จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำครับใครที่กลับมาเล่นใหม่แบบไม่มีข้อมูลอะไรอยู่เลยเนี่ยมาเล่นเซิร์ฟใหม่ดีกว่านะครับก็จะมีของแจกค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็กิจกรรมเนี่ยนานนะฮะยันวันที่7มกรากันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Yulgang Online ครับก้าวสู่ปีที่ 16 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมในดวงใจใครหลายๆคนนะครับอยู่มานานมาก 16 ปีแล้วนะครับและก็อยากจะให้อยู่ยาวๆต่อไปนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับเกมนี้คิดถึงเมื่อไหร่ก็กลับมาเล่นได้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วเจอกันเมื่อมีโอกาสนะครับ